มาดูแต้มนี้ครับ มันกินยังไงก่อน 2 ขอ 3 ตัว
ผมตั้งไว้นี่เลยนะพี่
ครับสวัสดีครับที่นี้พบกับผมนะครับป่ายิ้ม Fishing Thailand ครับสำหรับวันนี้ผมพามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองไม้แดงนะครับอำเภอสามเงาจังหวัดตากครับ นี่หมายสวยเลยทีเดียวนานแล้วไม่ได้มานะครับสำหรับที่นี่ โอ้โหดูครับ ปลาก็ดีดน้ำดีนะ วันนี้ด้านข้างกับมีนานาครับมาอยู่ตรงนู้นอีกเจ้าหนึ่งด้านนู้น จะเหงาไม่เหงานะครับ เรา ดูอุปกรณ์กันก่อน วันนี้ก็ง่ายๆครับเบ็ด สายหวานนะครับตั้งใจใช้สายหวาน ส่วนเหยื่อก็นี่เลย ที่อยู่ตรงนี้เหมาะซะด้วยนะจอดรถจอดใต้ร่มเลย ชุดนักล่า ไอ้รถถังครับชุดปลา ครบชุดสำเร็จพร้อมใช้นะครับนี่ชุดนักล่ารถถังแล้วก็เกี่ยวด้วยไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ สำหรับหมายนี้ ตัวเบ็ดก็เดี๋ยวเราลอง 0.8 ดูก่อนนะครับ 0.8 ก็คันเบ็ดก็ 10 ฟุตนะครับเป็นคันปลาเก็ต เวทขนาดกลางครับตัวนี้ ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไป ผมจะใช้สำหรับตกพวกปลาเล็กปลาทั่วไปนะครับจนถึง PQ ไซส์7ไซส์8ได้สบายเลยสำหรับคันนี้ ประกบกับ รอกนะครับ รอกเบอร์ 4,000 นะครับแล้วก็ สาย 12 ปอนด์ครับ ตะกั่ว 20 กรัม ถ้าตอไม่เยอะผมจะใช้เป็นตะกร้อตายครับ 2 ขอนะครับตะกั่ว 20 กรัม แค่นี้ครับไปเดี๋ยวเรา ไปเหยื่อกันเลยครับ ปลาตัวนี้จะเยอะหน่อยครับเข้ามากวนเหยื่อก่อน โอ้นั่น เฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงครับ นี่ไส้ไก่ปลายิ้มสองขอเลย โอ้ได้เรื่องครับ ดูครับไซส์นี้เริ่มมีไซส์มาแล้วครับว้าแจ๋ว ตอนนี้เราต้องพักเบ็ดนะครับแขวนไว้หนึ่งคันละอีกคันหนึ่งตีทิ้งไว้ก่อน สำหรับวันนี้ก็กับข้าว ถุงครับวันนี้ห่อกับข้าวถุง มาที่นี่ก็ บรรยากาศชิวๆครับ แต่ปลาไม่ชิวหนึ่งเอาอีกแล้ว มาดูกัน กินข้าวซะหน่อยนี่ เราต้องวางเบ็ดกันเลยทีเดียว ดูดิมีไซส์ ขึ้นมาไหม หลายตัวแล้วนะครับที่มีไซส์เนี่ย มันก็จะเริ่มหนาๆขึ้นมาบ้างแล้วนะ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ ใช้ได้เลย เสียงเลย มาเลย โอ้ชิกิเลนะครับ นี่ ตอนนี้ผมเปลี่ยนขนาดเบ็ดเป็นชินุปลายิ้มตูดแบนเบอร์2ครับ เกี่ยวไส้ไก่ขอล่างเม็ดโฟมขอบน ก็โอเคครับเลือกไซส์ปลาได้ แต่ถ้าอยากไวๆก็ขอเล็กครับ ช้าหน่อยก็ขอใหญ่มานิดนึง แต่มีไซส์ครับ มาดูแต้มนี้ครับ มันกินยังไงก่อน2 ขอ 3 ตัว โอ้โหมันร้อยเข้าไปตัวหนึ่งน่าจะหลุดอย่างเงี้ยแล้ว ทิ้งไส้ไก่ไว้อีกตัวหนึ่งมาซ้ำนะครับ โอ้โห นี่การกิน2 ขอ 3 ตัว มาดูแต้มนี้ครับ โอ้นี่โอ้ ที่เราตามหา โอ้โห สวยเลยทีเดียวครับ สวยงาม โอ้ยตอนแรกว่าจะมาซ้อมมือ นี่ โอ้ดูแต่ละไซส์ครับ ไส้ไก่ปลายิ้มทำงานได้ดี โอ้นานแล้วที่ไม่มาเยือน เพิ่งจะรู้ว่ามันไซส์สวยๆเนี่ยเข้าจัดเลยนะครับ โอ้โห
สั่งโรงงานมาส่ง
ออกไปเอาเอง โอ้ไก่นี่มันได้เยอะ ไก่แล้วปุ๊บ โอ้ยอย่างของมันวะ โอ้โห
โดนอีก
ฮะ
กลัว
ไม่ทันได้วางเบ็ด
คา
ได้
เลย
มืออะ
วางเลยอ่ะ
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
กินคามือ
ขอมือเรามีไซส์ด้วยนะ ไม่ใช่ขี้เหร่นะเนี่ย ปลาอะไรเนี่ยวิ่งอย่างกับนวลจันทร์เลย
ปลาอะไรอ่ะ
นิน
โอ้
นินเบอร์
โห
ตายแล้ว
นี่ครับ โอ้โห งามจริงๆไวด้วยนะตัวเนี้ย
กินคามือ
คามือเลย เดี๋ยวผมจะเกี่ยวตัวนี้นะครับไส้ไก่ปลายิ้ม เบอร์ ตอนนี้เล่นเบอร์ 3เบอร์ 3แล้วก็ตัด เอาสัก ประมาณข้อนิ้วนิดๆครับ นี่เลยแต่ก็ขอเดียวเลยตอนนี้เรา หนีปลาเล็กครับไม่ไหวปลาเล็กเยอะเกิน เล่นชินุปลายิ้มตุดแบนเบอร์ 3จังหวะเกี่ยวสุดท้ายก็ให้มัน ทะลุเงี่ยงเลยครับแล้วก็ดันกลับไปชนเงี่ยงบีบๆนิดหน่อย แค่นี้ครับสำหรับการเกี่ยวไส้ไก่ เหยื่อก็ นี่เลย ปั้นนิ่มครับผมจะปั้นนิ่มก่อน ให้เหยื่อมันตกแตกแถวนั้นนะครับเป็นการอ่อยไปในตัว ปั้นนิ่มเลยนี่ แค่นี้ครับจากนั้นก็เอาแปะนิดนึง เรียบร้อย ตีเหยื่อได้เลย อ๋อเดินไป นี่ครับ เอาเดินไป12 ปอนด์ อันนี้รอบสอง หลังจากเดินไปตั้งหลักแล้วไปอีก ขาดออกกลางแล้ว หน้านี่
กลางเลยพี่
โอ้โห รอบแรกดึงไปถึงรถนู้น ไม่ขาด ใช้ได้เหมือนกันนะเอ็นเนี่ย ครับช่วงกลางคืนนะครับตอนนี้ผมออกไปซื้อกับข้าวมานะครับ ก็ให้น้องอยู่เนี่ยโอ้โห แมงถ้าจะยับเลยดู บอกว่ากลับมาบอกว่าได้ 4-5 โลว่างั้นโอ้โห เดินไปเดินมาหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวดูกันเบ็ดมีอาการไหม เดี๋ยวมาดูกันครับดูปลากันเดี๋ยวรอมันกินก่อน นี่มีอาการครับ ช่วงกลางคืนมีอาการ เดี๋ยวเราลุ้นกัน ไฟฝั่งตรงข้ามจะเป็นไฟ โซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวดึกๆก็คงจะดับ นี่ฮะ ทุ่น เดี๋ยวถ้าปลากินมันจะมีอาการนี่คันแรกขวามือลูกนี้ครับ ลูกนี้จะมีอาการละ ลูกสอง ลูกสามอย่างนี้นี่ลูกแรกมีการตอดนะครับโอ้ไปแล้วสับเลย กดสวย โอ้ ไม่แรงเท่าไหร่ ไป นี่ครับ งานยามค่ำคืน ไซส์สวยๆก็มีนะครับส่วนมากในกลางคืนจะไซส์สวย เล็กๆก็ลงมาบ้าง นี่ครับเป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> ไซส์สวยมาแล้วครับ โอ้โห เอาแล้วครับมาดูแต้มนี้กัน ต้องบรรยะบรรยังเอา นี่ ทันเหรอ ทันแน่ ตกครับ โอ้เราเจอ นี่ สวยงาม โอ้โหมันจะยี่สกเหรอ
ยี่สก
โอ้
เฮ้ย
โอ้โหไปแล้ว โอ้โห เสียดาย ไหนอยู่แต้มนี้ครับ ปลาเล็กก็กวนดีนะตอนนี้ก็เริ่ม ปนมีไซส์ขึ้นมาบ้างแล้วโอ้ยตะเพียนแล้วมันเนี่ย โอ้โห ขาวจั๊วะโอ้โห โชว์หน่อยสิ โอ้โห ใหญ่ใช้ได้ครับสวยงาม ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วนะครับเรามาชมผลงานกันดีกว่า มาชมกันหน่อย นี่น้ำกระจาย โอ้โหใช้ได้นะ เอาวางหญ้าก่อน วางปลาหญ้านุ่น โอ้ เอานะ มาดูนี่ครับ สายพันธุ์นี้เนี่ยโหถ้าได้เนี่ยเก็บไว้นะครับเอาไว้ทอด เยอะแยะครับไม่ต้องกลัวหมดสายพันธุ์นี้ ดู
อุ้ยพี่ประมาณ
ตัวนี้มันผอมนะปล่อยไปก่อน นี่ โอ้โหนี่ครับ ทอดกรอบแล้วสุดยอดครับ
มันติดเอ็น
กินง่าย ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการมาเยือนนานแล้วนะครับสำหรับอ่างคลองไม้แดงที่เราไม่ได้มาเยือนนะครับ ก็สนุกอยู่ครับสำหรับทริปนี้ไว้มีโอกาสเราจะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับนานาท่านไหนที่สนใจหาซื้อเหยื่อและอุปกรณ์ตกปลานะครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านครับ หากไม่มีนะครับสั่งซื้อมาทางเฟซและเพจ ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ ปลายิ้ม Fishing Thailand ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ